สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังพาลูกพาหลานพาทีมงาน เดินทางไปเที่ยว พัทยาชลบุรี ไปอาบน้ำทะเลเดี๋ยวนี้กำลังขึ้นสับถนน
M6
มอเตอร์เวย์ M6 มอเตอร์เวย์ M6
ทางหลวงพิเศษ
ทางหลวงพิเศษมาดูถนนสายใหม่ พาลูกหลานไปช้อปปิ้ง ไปอาบน้ำทะเล มีบ่เลยชุดอาบน้ำ
มีอยู่
น้องแป๋วมีอยู่ไหม
มีอยู่
ไอ้ปื้มล่ะมีไหมชุดอาบน้ำ
มีครับ
เอาจะไปซื้อที่ไหนคุณย่าล่ะ
เอาคุณย่าไม่มีเหรอ
ไม่มี สิบ่ได้หนีพังกระเตี้ยวติ <laughs> เอายังไม่ได้ขึ้นสะพานเลยทีเนี่ย
ยังครับ
ยังไม่ได้ถึงสะพาน
โอ้โหมึงดูน่ะ
มารถสามคัน
งาม คุณนี่รถอาตีแลนไกลเข้าไป
อ๋อกำลังวิ่ง โอ้นู่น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  ไอ้ตุ้ยเดินก่อนแล้ว ยายนิดกับดาวลูกไก่อยู่ข้างหลัง รถตู้พ่อยายเอ็ม รถตู้เราไม่รู้กุญแจมันหายไปไหนหายังไงก็ไม่เจอ
สงสัยเราไปยังมาน้ำรถตู้
ว่าจะเอารถตู้มาสองคันน่ะรถตู้หากุญแจไม่เจอเลย ไม่รู้ใครเอาไปซ้อนที่ไหน
เอาไปซ้อน
<laughs> เอ้ามันยังสนั่นนั่นบ้านหลังไม้ผู้ใดน่ะ
อันนั้นบ่แม่นเขาเอิ้นโรงงานอิหยังบ่
โรงงานหยัง
บ่โมอาหารสัตว์ติ
โอ้โห
ผสมอาหารสัตว์
เขาสร้างยังไม่เสร็จเลยนั่นแม่นบ่
ผสมปูนบ่
สร้าง
โรงงานปูนเนื้อ
ใช่ผสมปูน
อาหารสัตว์
ขึ้นไปขึ้นสะพานสูงไป
ยังครับขนาด
ยังเลย ถนนตรง
เห็นบ่พุ่นล่ะ อันนั้นนั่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 นกังหันลมน่ะ
ไหน
พุ่นล่ะอยู่เทิงเขาพุ่นล่ะ
อ๋อ
เวินเวินอยู่พุ่นล่ะ
ถนนตรงตรงมากเลย ผู้ใดบ่ละล่างนอนหลับเลยนี่โชเฟอร์เอานอนนี่นี่ทางตรงอ่ะ
สุดยอดเลยครับถนน
ตรงมากๆเลย ไอ้ปื้มลุกมาดูหน่อย อย่าทำหน้าเลย ต้องสดชื่นรื่นเริงตัว
บรรยากาศโอ้ตั้งแต่เสาไฟนี่ก็คักแล้วพี่น้องเลย
ลงทุนสูงได้นี่เนาะ
โอ้สมเสือทั้งหลวงพิเศษอีหลี
งาม รถเพิ่งแล่นแต่รถหน่อย
อลังการ
รถหกล้อยังไม่ได้วิ่ง มีแต่รถเก๋งรถตู้
ให้แต่รถสี่ล้อ
เออสี่ล้อวิ่ง
อนุญาตเฉพาะรถสี่ล้อเหมือนว่า
เอาไม่ยังทะเลนลวดลวดอยู่แต่ล่างน่ะ
ขนาดแล้วทาง
ฮะ
กระทั่ง
อันนั้นเซ็นมาแต่ลพบุรีติสระบุรี
สระบุรีบอสิไปสระบุรีนะ
โอ้เซ็นเนี่ย
เออ นั่นละนั่นละถนนมิตรภาพนะ
โอ้นี่ถนนมิตรภาพเก่าเห็นบ่
ถนนมิตรภาพแม่นครับ
โอ้มิตรภาพเก่า โอ้พุ่นพุ่นพุ่นเฮาสิได้ขึ้นลำตะคอง สิได้เลาะลำตะคองขึ้น
เอาว่าเป็นรถอาตีว่าแม่น
สะพานลำตะคองตอนนั้น
สีคือกัน เลขทะเบียนมันบ่ใช่
จะได้ขึ้นสะพานลำตะคอง ไม่ยังขาวๆอยู่ฟังผู้ทางพุ่น
นั่นล่ะกังหันลม บ่ล่ะกังหันลม
พุ่นแม่ บ่แม่นทางขวามือพุ่นแม่
ทางขวามือมันพระใหญ่ติ นี่
ไม่ใช่ เป็นโรงงานหรืออะไรนู่น
โอ้โรงงานเหรอ
โอ้ ถนนไปซื้อนั่นบ่นั่นถน
แม่นไปทางนั้น
นจะไปซื้อนั่นมันบ่
บ่เฮาไปพี่แต่ว่านั้นเป็นถนนมิตรภาพ
ไปพี่ อันนั้นตั้งหากสภาพเก่า
เก่า พุ่นล่ะกังหันลม โอ้โหบรรยากาศ
โอ้โห
แต่ว่าสองข้างทางมันเขียว
ต้นเกษตรยึดแล้ว
ต้นผักเกษตรยึดแล้วพี่น้อง
สว่าเข้าเจ้ามาเปิดไทยแลนด์เป็นทางการนี่
คันเปิดเป็นทางการพุ่นล่ะคือมันจะตัด
เก็บเงินนี่ต้องสะอาดได้นี่เนาะ
เออสะอาด
ในนี่บ่มีหญ้าดอก
เออ
ต้องมีคนรักษา
ก็สิซอยกันตัดพอแห้งพุ่นแหล้ว
ต้นเกษตรออกให้ดี
พอตอนนี้เพิ่นยังเปิดให้แล่นฟรีอยู่จักหน่อยก็สิ
เดี๋ยวนี้ผู้ใดเลี้ยงแบะก็สิได้เอารถมาเก็บ ต้นเกษตรไปเลี้ยงแบะ หลายที่สุดคนเอาบ่ได้ คนเข้ามาบ่ได้เข้ามาก็ต้อง เริ่มต้นแต่ที่แรกเข้ามาสด
โอ้ถนนสะอาดแฮงพี่น้องเพราะว่าหยังว่าติ รถก็บ่ทันได้แล่นหลายบ่ทันมีรถผ่านสองก็สิเป็นฝนสะล้างถนนก็เลยสะอาดสะอาด สมชื่อว่าเป็นทางหลวงพิเศษอยู่พี่น้อง
คือบ่เห็นน้ำ <coughs> ทางนี้ฝนบ่ดีติ
เสาไฟนี่เป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยบาดนั้นจากเสาไฟใหญ่เลยสูงใหญ่ๆมันเป็นเสานี่ได้บาด ไฟ LED ไฟสว่าง ถนนน่ะ เป็นไฟ LED แล้ว
หันหน้าออกไปคนละทาง
เพิ่นก็เบี่ยงเข้ามาใส่ถนนเด้
ถ้าผู้ใดมาปลูกข้าวรอข้างทางนี่ข้าวบ่แก่เลยเด้ บ่ได้กินข้าวเด้ หม้องใดมันไฟบ่ มันมีไฟตลอดนี่แจ้งตลอดนี่คือข้าวบ่แก่เลย เขียวตลอด มันบ่ฮู้จักกลางวันกลางคืนข้าวบ่ได้นอนเขาเจ้าว่า ข้าวมันก็มีชีวิตคือกันกับคน มันบ่ได้นอนหลายมันก็บ่แก่ คนคือกัน ถ้าบ่ได้นอนหลาย มันก็ตาย ตายด้าน
ว่า
อันนี้บ่แม่นภูเขาแต่ว่าดินคือแกนเนี่ย
โอ้ยจะหินกู้สูงดินหิน
ดินแกนเนาะ
นู่นเติบมันทำไมเขาเจ้าเจาะ
เจาะมาเนี่ย ใส่ระเบิด
เจาะให้มันเรียบนะให้มันเป็นทางเรียบเสมอกัน
เขาใส่ระเบิดบ่หรือว่าเขาใส่รถแมคโครตัก
ใส่แมคโครนี่แล้วขุดเจาะ
มันก็ส่งแกนแห้งอยู่
เอามาถมปรับเกรดนี่แหละเอามาถมน้ำถนนนี่แม่นหมดล่ะนี่
เนี่ย
มองไหนมันสูงมันต่ำมันก็ไล่เฉลี่ยใส่กันให้มันเป็น balance กันนะ
เจาะได้หินก็ดีคือกัน
พูดล่ะกังหันลม พัดวืนๆอยู่เทิงเขาพุ่น ปั่นกระแสไฟฟ้าใส่แล้วพุ่นน่ะ
หลายๆนั่นติ
เออ
โอ้ใช้ได้อยู่นั่นน่ะ
แม่นครับ
อันนั้นเขาก็ใส่ปั่นไฟฟ้าติน่ะ
ปั่นไฟฟ้าก็ได้
เอามันเคยได้หลายแนวก็
ปั่นน้ำก็ได้
คือว่าโซลาร์เซลล์กับปั่นไฟฟ้า
แม่นโซลาร์เซลล์ก็
กังหันลมก็ยังมาปั่นไฟฟ้าอีกอยู่
ปั่นได้ทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำพื้นน้ำบาดาลน้ำประปา
พวกที่เขาเฮ็ดขี้หมูดำๆผือลือเขาไปเฮ็ดหยังซะ
อันนั้นเป็นแก๊สตัวน่ะ
ที่เขาห่อไว้นั่นแหม
นั่นล่ะเอาเป็นแก๊สหุงต้ม
โอ้ข
ก็ไปอัดเป็นี่แก๊สไฟเออเพียพระพุทธรูปองค์ขาว
หมูก็เฮ็ดแก๊สได้ อันนี้วัดใดพระพุทธรูปงามๆนี่
โอ้สาธุสาธุสาธุ
สาธุให้ผู้ข้าได้โชคเด้อเอาเฮ็ดจังไดจังสิออกไปหาพระพุทธรูปได้เขาก็อ้อมถนนไว้ดีคักแท้
พระพุทธ อ้อมทางหลวงพิเศษเด้
มันมีทางเข้าอยู่ติไปหาพระพุทธรูป
บ่ให้ออกไปเลยแล้วทางหลวงพิเศษ
พิเศษกับพิเศษคักโพดแอมแต่ว่าสองสัตว์
อันนี้ ทางหม่องปั๊มน้ำมันหม่องห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นี่มีอยู่บ่ได้
ออกไปได้ยินบ่
เออ อันนี้ทางไปห้องน้ำเฮ็ดห้องน้ำพิเศษไว้
ว่าแยก เบี่ยงออกไปแล้วขึ้นมาคือ
<coughs> เบี่ยงไปแล้วขึ้นมาคือเก่า เฮ็ดเป็นจุดไว้แต่บ่ทันได้เป็นทางการนะ ห้องน้ำเลยเป็นแบบนั้น
แม่มาเสียมีบ่บ้านมีบ้านกูเมืองคน มิดซีรี
เป็นทางเจาะใหม่เด้ เลยปาด
บ่เห็นฮอดบ้านคน
ปลอดโปร่ง เป็นถนนเขาเรียกว่าหยังก็เพิ่นเว้นคืนไหม ที่เวนคืน
เว้นหรือเวียน
เว้นคืน
เขาเอิ้นว่าเวียนขึ้นบ่แม่นหรือเว้น
เว้นคืนบ่แม่นเด้อ เว้นคืนมาเป็นของรัฐคือเอาจั่งซี้นะ
นี่ไฟหมู่นี่ใส่แบบใหม่อีกละบาดนี้
แต่ว่าก็
เสาไฟคนละอย่าง
ไฟ LED เด้อนี่อันนี้เป็นแบบโซลาร์เซลล์ตอนนั้นเด้
โซลาร์เซลล์ติหมู่นี่
นี่โซลาร์เซลล์นี่
อ๋อ
โอ้มีหลายแบบ
มีหลายแบบให้ดู
หลายเจ้าประมูลแล้วแต่นี้
คุณกังหันกังหันนี่มันอยู่เทิงอันเขาหน่วยใดนี่ เขาหน่วยลำตะคองบ่หรือมันเขาหน่วย
แม่นลำตะคองนี่ล่ะดงพญาเย็นนี่ล่ะ
แม่นบ่
เนี่ย
บาดนี้เฮาได้ขึ้นลำตะคอง
โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เบิ่งแยงนะครับคลิปนี้ นำพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ถนนมอเตอร์เวย์ ทางหลวงพิเศษกรุงนครราชสีมากรุงเทพมหานคร เป็นบางส่วนที่เฮาเดินทางครับ เป็นกำลังใจ นะฮะพาลูกๆไปพักผ่อนหย่อนกายใจจัก 3-4 มื้อกันพี่น้อง นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะครับ บ้านหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ มวลๆพอกันฤดูกาลหน้า กับการสร้างสรรค์ผลงาน